เอางี้เลยแล้วกัน โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปารักและเกม Hearthstone ในหัวข้อ รีวิว deck Budget Totem Shaman ราคา 2,700 ดัตครับ ถูกมาก deck นี้มีคอนเซปต์คือการลงโทเทมให้มากที่สุดครับ ทั้งโทเทม Evil ที่จบ turn เพิ่มลูกศูนย์1ใบ โทเทมเล่นกลครับ จบ turn สุ่มเวทค่าได้3ออกมาหรือต่ำกว่าออกมา1ใบนะฮะ แต่ใช้ต้องระวังนะ บางทีใช้แล้วซวยเองผมโดนมาแล้วเต็มๆร้องเลย อีกใบครับคือโทเทมขึ้น mana จบ turn จั่วการ์ด1ใบครับ เราจะพยายามลงโทเทมพวกนี้ครับไว้ในสนาม เพื่อที่ว่าจะได้ใช้เจ้าเงาสะท้อนโทเทมครับผม มอบบวก2/2ให้กับ minion 1ตัว ถ้าเป็นโทเทมเรียกก๊อปปี้เป็นอีก1ตัวครับผม แปลว่าถ้าเกิดเรามีขึ้น mana อยู่ ใช้เงาสะท้อนใส่เป็น 2-5 2 ตัว จบ turn จั่ว2ใบโคตรคุ้มฮะ จากนั้นครับ turn 4ถ้าเกิดมีโทเทมมากเพียงพอแล้วก็ใช้เป็นขวานแยกร่างครับผมไล่4เป็นอาวุธนะคำรามสู้ศึกเรียกร่างก๊อปปี้ของโทเทมทั้งหมดที่เรามีก็คือทำให้สนามเนี่ยบานเต็มเลย พอมีโทเทมมากเพียงพอครับให้ใช้เป็น combo ของนักจดรถคนขยันนะผมไล่2ได้2-3แสดงว่าปุ๊บนำเวทมนต์ที่เล่นกลับขึ้นมือเรา เราใช้กับอะไรใช้กับกระแสพลังโทเทมก็ได้ใจ0บวกโจมตี2ให้โทเทมทั้งหมด พอนักจดรถเห็นปุ๊บก็กลับขึ้นมือใช้ทีหนึ่งก็เป็นบวก4หรือใช้กับพลังโทเทมครับผมมอบพลังชีวิตบวก2ให้โทเทมทั้งหมดนักจดรถเห็นปุ๊บก็เอากลับขึ้นมือใช้ทีเป็น1เป็นบวกพลังชีวิต4คราวนี้บอร์ดก็จะกว้างและใหญ่มากฝั่งตรงข้ามจะเก็บระยะครับถ้าเกิดไม่รีบเคลียร์ตั้งแต่แรกท้ายเกมครับถ้าเกิดเราตีกันไม่ตายให้ใช้เป็นนี่ฮะกระหายเลือดบวกพลังโจมตี3ให้ minion ทั้งหมดของคุณจนจบ turn ถ้ามีโทเทมเยอะตัวละครเยอะก็ปั๊มปุ๊บแล้วตีบวกปิดไปเลยครับผมประมาณนี้เล่นจริงเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับตอนนี้เล่นเป็น Budget Totem Shaman นะผมเจอ Warrior ไม่เปลี่ยนไพ่ครับไปเลยไม่ทำอะไรนะฮะไม่ทำเราก็ตีเข้าไปครับผม น่าจะบิด เกราะแล้วก็ทุบเราลงมาหรือเปล่า โอ้โอ มาแนวนี้เหรอ ตามตีเข้าไปเลยดีกว่า จั่วเพิ่มขึ้นมาฮะ ตีเคลียร์ ตีตีตี จั่วขึ้นมาจั่วขึ้นมา นั่นแหละสวย
กลับเข้าห้องไป
ปล้นสมบัติมา
โอ้5 มานา ตีเคลียร์ไปฮะ เทิร์นไปก่อนครับ เคลียร์ได้ไหม ต้องบราว ไม่งั้นเราปิดเกม เชื่อมั่นในกรอบขนาดนั้น24มี7มานาครับ จบ
โดนมืดครอบงำ
ประมาณนี้ครับ Totem Shaman แบบ budget ตอนนี้เล่น budget Totem Shaman ครับเจอกับ Priest โอ้ พอเล่นได้
โลหิตมอบชีวิตใหม่
วัดดวงครับว่าเราจะสุ่มได้เวทอะไร ออกมาเป็นเวท อ้าวคุ้มอยู่นะ
ยอดเยี่ยมมาก
เสร็จแล้ว
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมาก
สุ่มค่อนข้างดีครับตานี้ ต้องฆ่าละ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วโทเทมมันเร็ว
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเสนอให้
ถึงขั้นต้องเซฟิต ไฮแลนเดอร์พลีสครับผม หนึ่งมันจะมีอะไรฆ่าได้วะ ใจหนึ่งยิงสามเหรอ ยอมเคลียร์ทิ้งครับผม คลองหลุดไปแล้ว วัดดวงหน่อยไหม
ยอดเยี่ยมมาก
แล้วก็เหลือสอง
เสร็จแล้ว
ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โหเวทดีตลอดเลย
ยอดเยี่ยมมาก
จัวอีก สุดยอด เสามันเร็วจริง หายหมดว่ะ
เราผู้ถดถอยจะไม่ยอมถอย
เจอโฮลี่โนวาเข้าไปครับร้องเลย
เจ้าทำข้าไฟติดแล้ว คราวนี้แหละของจริง
4-6 วัดดวงดีกว่ามา
มาทวงงั้นเหรอ
ลุ้นเวท2ใบ ออกมาเป็น จบ turn ใบแรกครับ ว้าวจั่ว2ใบสวยอยู่ อ้าว ทำไมพี่ทำอย่างนั้นนะผม
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเสนอให้
เอ๊ะ น้ำสด ผมโดนอะไรเข้าไปเนี่ยสวาย ตี ยิง
อัดพลังเต็มแน่นพร้อมสู้
สุ่มเวท2ใบ 1โอ้โห
ยอดเยี่ยมมาก
ฮิวใครวะ โอเคฮิวเขาขอบใจมาก
ขอบคุณ
ตามนั้น
โลหิตมอบชีวิตใหม่
เขาปลุกไปแล้ว4ครั้งปะ เฮ้ยกาลาคอนตาย4ตัว ออโซมิเรอร์ ไม่มีใครตาย
ข้าทำพลาด
เอาละ
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ปึ๊บ
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ปั๊มอีกทีหนึ่ง
ยอดเยี่ยมมาก
ตี
อย่ายุ่งกับติ๊กต็อกค่ะ พลังจักรวาล เร่งข้า
ไว้นี้แล้วกัน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับ ไอ้น้อยอยู่ข้างนอก
ข้าอยู่เหนือสามัญชน
อ่ะ4ใบที่จะตายคือใครบ้าง
ข้าฟังเถิด
เอา2ใบเนี่ย
ยอมซะเจ้าคนนอกรีต
ตายปะ ตุบ ตุบ
อย่ากวนใจ
จบแล้วครับผมประมาณนี้ ตานี้เล่น Budget Totem Shaman ครับเจอกับ Warrior มันก็ดีนะ มันก็ดีอยู่นะ ก็เล่นได้แหละ นั่นไง มันก็เล่นได้แหละ ทดสอบสิ โอ้โห กูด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  เขาจะปั่นทิ้งเลยไหม ใส่เกาะเว้ย 3ปั๊ม ปั๊ม ตี เฮ้ยเกือบไป เกือบซวย อุ้ยตายเลย
มาทวงงั้นเหรอ
2บิด ปั๊ม เข้าไปอีก3ครับผม หมดตัว อุ้ย เขาจะยัดบอมเข้าหน้าเอาแล้ว เลือกตีอะเลือกเคลียร์ สุ่มได้สุ่มก่อนครับ
จักรวาลว่างเปล่า
ใบนี้แจ่มอยู่นะ ลงใบนี้ไป
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ปึ๊บ ใจศูนย์
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ใจศูนย์ปั๊มอีกทีหนึ่ง ต้องบราวแล้วนาทีนี้เนี่ย มันทางออกทางเดียวนายเนี่ยต้องบราวใส่เราแล้วล่ะ มีหรือเปล่า
พยายามอย่าตายแล้ว
โอ้ เราไม่ชอบวิธีนี้เลย ปั่นหนึ่งใช่ไหม เอื้อ เหลือ6ครับผม
พลังจากความว่างเปล่า
เคลียร์ไปก่อน
หม้อเดือดบดก่อน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับ แย่แล้ว
คิดซะว่าหมอมาเยี่ยมบ้าน
อือหือ เหลือ5ขอดีๆขอดีๆ จ่าย1ยิง2จ่าย5ปั๊ม จบครับผม Budget Totem Shaman ครับ